สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Pick a Deck นะคะ หรือ Pick a Pile นะคะ by พี่ Mookie Moon Girl นะคะ เราจะมีไพ่ให้เลือกอยู่ 3 กองนะคะ เดี๋ยวจะเลือกจากเจ้าหญิงตัวน้อยๆของดิสนีย์นะคะ กองแรก ให้เลือกจาก Ariel นะคะ Little Mermaid นะ ใครชอบ Ariel Little Mermaid นะคะ ก็เลือกได้นะคะ และกองที่ 2 เราจะเลือกจาก Snow White นะคะ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 นะ อ่ะ แล้วมากองที่ 3 นะคะ เจ้าหญิง Aurora จาก Sleeping Beauty นะคะ คิดนะคะนิ่งๆในใจว่าตัวเราเนี่ยเรา connect หรือเรารู้สึกดีกับไพ่กองไหนที่มีสัญลักษณ์เป็นเจ้าหญิงในแต่ละกองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกัน กองที่ 1 นะคะ Ariel กองที่ 1 นะคะ จดหมายจากคนรักเก่า คนรักเก่าของเราเนี่ย ยอมหัก ไม่ยอมงอหรือเปล่าคะ หรืออีโก้เยอะ หรือต่อให้ฉันเป็นคนผิดนะ ฉันก็จะไม่ได้ยอมรับอะไรง่ายๆนะคะ แต่เหมือนเขามองเราอยู่เนาะ procrastination มองดูท่าที มองเราแต่ถามว่าเขาจะ action อะไรไหม มันเหมือนจะมีการประวิงเวลาค่ะ ดูจังหวะยังไม่รีบเข้ามา แต่มองนะ ดูจากความมองนั้น และเขาฝากมาถามว่า Why did you leave and abandon me? ทำไมเราทิ้งเขาไป ทอดทิ้งเขา คือต่อให้เราไม่ได้ทิ้งเขาอะค่ะ เขาจะมองว่าเหมือนเขาแบบเป็นผู้โดนกระทำ คนรักเก่าเราน่ารักมากนะคะ ใครที่เลือกกองนี้ อ่ะ แต่ขี้เหงานะ Wanna hold you tight เขาอยากกอดเราแน่นๆค่ะ ขี้เหงาอ่อนไหว ต้องการคนสนใจ และ You are healed คือมองว่า ตัวเขาเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเรากับเขาเนี่ยจะเคยมีประเด็นอะไรก็ตาม แต่ เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องดูแลเยียวยาตัวเองก่อน และเขา ก็เช่นกันค่ะ เขาอยากให้เรารักษาและดูแลเยียวยาตัวเองดีๆ เพื่อที่ว่าเราสองคนนะคะ จะได้กลับมา เยียวยานะคะ ความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ อีกครั้งหนึ่ง น่ารักอยู่นะ ถึงจะอีโก้บ้าง แต่ก็มีความ ต้องบอกว่ามีความอ่อนไหวเหมือนกันเนาะ กองที่1นะคะ อ่ะ กองที่2นะคะ Snow White ใครเลือก Snow White คะ มาดู Snow White กันค่ะ ว้าว คนนี้ เขาอาจจะมองเราหรือช่วงเวลาที่เรากับเขาห่างเหินกันเนี่ย เขาได้ตระหนักรู้อะไรหลายอย่าง เขาอาจจะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ มีเซนส์ต่างๆ หรือเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมองว่า เรา ความรู้สึกที่เขาให้เรา เหมือนเรายังมีเสน่ห์ มีอะไรที่แบบ มีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ลึกๆนะคะ เขาอยากจะปล่อย อดีตค่ะ มันมีสองประเด็น หนึ่ง ใจก็อยากจะปล่อยเราไป letting go แต่อีกใจก็อยากจะเคลียร์ประเด็นต่างๆ ที่มันมีระหว่างเราสองคนเนี่ย ให้มันแบบ ผ่านพ้นไปเพื่อที่ว่า อย่างน้อยที่สุดกลับมาคุยกันได้นะคะ ทิ้งอดีตไปดีไหม ลักษณะประมาณนี้ และเขาบอกว่า sorry for pretending that I don't love you ขอโทษนะ ที่เขาทำเป็นเหมือน ไม่รัก ไม่สนใจเรา ตอนนี้เขาอาจต้องการกำลังใจมั้งคะ นะคะ ในความที่มันไกลกัน เขาอาจจะไปเจออะไรหลายๆอย่าง เขาบอกว่า hug me please and cheer me up อยากให้เรากอด และคอยเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ น่าจะเหนื่อยไหมอะ ทำงานหนักหรือว่า หรือเจออะไรความยากสักอย่างวะคะ และไปสุดท้าย new beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่ คือ มันเหมือนกับลึกๆนะคะ เขายังมีความรู้สึกตั้งใจที่ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเรา ดีๆ ในทิศทางที่ดีอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราสองคนถ้าหากว่าได้มีการเคลียร์ใจหรือการ ปลดปล่อยหรือเคลียร์ประเด็นต่างๆออกไปนะ แล้วมาดูกองที่3นะคะกองสุดท้าย Aurora นะคะ Just Sleeping Beauty เป็นยังไงเนาะ <laughs> แอบจี๊ดนิดนึงเพราะว่าลึกๆนะคะ พี่มุกเลือกกล่องนี้ ที่บอกว่าจี๊ดคือก็เพิ่งเปิดไพ่คือเตรียมไพ่แต่ตัวเองไม่ได้เปิดจนมาอัดคลิปนี่แหละ แล้วลึกๆตัวเอง ก็เลือกกล่องนี้แล้วจี๊ดนิดนึงเพราะว่า ใบแรก นอนสลบนอนนิ่ง แต่มองนาฬิกานะ <laughs> เขานิ่งค่ะ Four of Swords นิ่งโอบกอดความรู้สึกตัวเอง เหมือนเยียวยาตัวเองไปด้วย take a break แต่มองเวลา นับถอยหลังหรอ เขาดาวเหรอคะ ปีใหม่มันผ่าน ไม่ต้องเขาดาวปีใหม่ละจ้ะครับ มาได้หลายวันละ นิ่ง นิ่งแต่มอง ลึกๆมองมาเขายังมีความหวังนะคะ มีความหวังไม่พอ อ่านใบนี้ อ่านกองนี้แล้วยิ้มเพราะว่า ตัวเองเลือก Unleash your creativity คือในหัวเนี่ย ในความนิ่ง ในความดูเวลานะ แต่ในหัวนี่คิดนะคะว่า เฮ้ย อยากจะสร้างสรรค์อะไรต่างๆ นานาอีกมากมาย นะ ความคิดสร้างสรรค์เยอะ แต่ยังนิ่งค่ะ นะคะ ยังนิ่ง อะ อย่างน้อยคิดได้ และ เขาบอกว่า I'm praying for us to be together again เขาบอกว่าเขาภาวนา อ้อนวอนว่าขอให้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง จริงๆไม่ต้องไปภาวนาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่นั่นหรอกค่ะ ตระหนักรู้ให้ได้นะคะ แล้วลงมือกระทำก็แค่นั้นนะคะ และ Your words of love always save me ถ้า คนที่เลือกกองนี้นะคะ ตอนที่ดีๆกันเนี่ย คุณเคยให้กำลังใจเขา เคยเป็นกำลังใจให้เขา เขายังจำวันดีๆได้ว่าทุกถ้อยคำจากเรานะคะ มันเหมือนช่วยชีวิตเขาไว้อะ เหมือนทำให้เขากลับมารู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่ง น่าจะรอข้อความได้ไหมอะ แต่คุณนิ่งอะค่ะ นะคะ คุณเขานิ่ง ฉะนั้นคนที่เลือกกองเนี้ยนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองก่อน โฟกัสในเรื่องราวของตัวเองก่อน เพราะว่า ในโหมดที่คนเขานิ่ง ถ้าเรา action อะไรกับเขาไป เราจะยังไม่ได้รับการ response ฉะนั้น protect ตัวเองก่อนนะคะ และ open your arms to receiving มันเหมือนกับ เขาอะค่ะ อยากจะ ได้รับโอกาสดีๆจากเราอีกครั้งหรืออีกนัยหนึ่งนะคะ อีกนัยหนึ่งเขาก็เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะเขาก็อยากจะมอบอะไรดีๆ ความรู้สึกดีหรือการเริ่มต้นใหม่ดีให้เราอีกครั้งหนึ่งและอยากให้เรา พร้อมที่จะรับเข้าไปในอ้อมกอดและความรู้สึกอีกครั้งแน่ <laughs> นะคะ ก็ ไม่รู้ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ แต่ถือว่า ดูกันพอแบบให้สบายใจเนาะ แล้วก็อย่า take serious ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เราก็แค่ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องรู้สึกแพนิคหรือจิตตกไปกับทุกคำทำนายทุกการอ่านออกมานะคะ และมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของพี่มุกก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไง ถ้าอยากจะเห็นพี่มุกทำคลิปออกมาใหม่ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
You know that we've waited long enough. Now it's time.